มาครับ บัดนี้มาเฮ็ดบ่วงซิ่งไว้ถ้าใส่หนูกันครับ มาเบิ่งว่ามีหยังแหน่เนาะครับ อุปกรณ์ที่เราใช้ เป็นท่อ PVC นะครับ หั่นตัดเป็นวงครับ แล้วก็ลวดหนู ผมใส่เบอร์ 12 นะครับ นี่ครับ ไปเฮ็ดกันเลยครับผม อันนี้เราก็เฮ็ดห่วงมันก่อนนะครับ จะใส่ตะปูหรือว่าอันไหนก็ได้ครับ ที่เรามีนะครับ อันนี้ผมใส่ไม้ไผ่ที่ผมมีอยู่แล้วนะครับ มาวัดขนาด ผมใส่กระป๋องกาแฟครับ มันสิพอดีครับ กับตัวหนูแถวบ้านเนาะครับ บ่ใหญ่บ่น้อยเกินไปครับ พอได้ขนาดแล้วเราก็มาหมุนใส่กับไอ้ท่อ PVC ที่เราตัดนี่ครับ เนี่ย หมุนจักรอบก็ได้ครับ สองสามรอบก็ได้ครับ แต่ว่าอย่าหมุนแน่นนะครับ มันสิเฮ็ดให้ลวดเราขาดได้ แน่นเกินก็บ่ดีครับ นี่ครับ เราก็หมุนไปเลยแบบนี้ครับ ลวดนี่สิเอาแล้วแต่เลยครับ เบอร์ 10 เบอร์ 12 13 ก็ได้ครับ แล้วแต่หาได้ครับ พอเราหมุนได้แบบนี้แล้วเราก็ลองเบิ่งครับเนี่ย อันนี้เราก็สิมาเฮ็ดเสามันเนาะครับ ผมสิวัดห่างจากพื้นประมาณคืบหนึ่งครับ ใส่เคเบิลไท เคเบิลไทในการยึดเนาะ เนี่ย เอาไว้ถ้าคล้องไอ้กับท่อ PVC เนี่ยครับ อันนี้ตัวท้ายมันนะครับ เอาตัวบนนี่ก็ใส่เคเบิลไทรัดคือกันครับ ดึงแน่นๆ เลยนะครับ บ่ให้มันหลุดครับ คันดึงบ่แน่นมันสิหลุดออกมาครับ ข้างบนเราก็ขอดไว้จักหน่อยหนึ่งครับ กันหลุด หนังตัวนี้เราก็ใส่หนังยางรถครับ ที่มีอยู่นะครับ อุปกรณ์ ยางรถแล้วก็กิ๊บหนีบกระดาษครับ แล้วเราก็มามัดปลายตรงนี้ครับ เพื่อที่จะคล้องเข้ากับกิ๊บตัวนี้ครับ เนี่ย แบบนี้เลยครับ พอได้แล้วเราก็เอาท่อ PVC ตัวนี้ที่มีลวดแล้วเรียบร้อยแล้วมาคล้องแบบนี้ครับ ง่ายๆครับ แล้วแล้วครับนี่ หลังหนึ่งก็มีอุปกรณ์มีหยังแหน่จั่งซี้ครับ มีท่อ PVC มีไม้ไผ่ มีหนังยาง ยางในรถยนต์ แล้วก็กิ๊บเคเบิลไท แค่นี้ครับ หลังหนึ่งครับเนี่ย เรียบร้อยครับ ง่ายๆครับ เฮ็ดลองเบิ่งครับ ครับ หมานบ่หมานแล้วแต่ผู้ใช้เนาะครับผม สวัสดีครับ